ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรที่โรงเรียนบ้านทมนางามใช้ จะมีเนื้อหาที่จำเป็น จัดเป็นรายวิชาเฉพาะ เนื้อหาอันอื่นจัดเป็นรายวิชาบูรณาการ มีรายละเอียดที่แตกต่างกันคือ ในระดับชั้นป .1 ถึงป .3 จัดรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ เน้นการอ่านออกเขียนได้ ใช้ภาษาเป็น และคิดคำนวณได้ ส่วนเนื้อหาอื่นๆ ที่จัดเป็นรายวิชาบูรณาการ ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ยึด 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก เป็นรายวิชาเฉพาะ กลุ่มสาระที่เหลือเป็นวิชาบูรณาการ ที่สำคัญคุณครูต้องไม่สร้างความกดดันที่ทำให้นักเรียนเกิดความเครียด หรือเป็นภาระเกินความจำเป็น ตัวชี้วัดต้องรู้ เป็นความรู้หลักการ ทักษะ เจตคติที่สำคัญจำเป็นสำหรับผู้เรียนแต่ละระดับชั้น ต้องจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ เป็นรูปธรรม ต้องสอนให้ครบ ส่วนตัวชี้วัดควรรู้ เป็นความรู้ทักษะ เจตคติที่ผู้เรียนมีพื้นฐานความรู้ความเข้าใจต่อเนื่องจากเรื่องที่เคยเรียนมาแล้ว คุณครูอาจมอบหมายให้ผู้เรียนศึกษา ค้นคว้าด้วยตนเอง เรียนรู้จากวิถีชีวิต ครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ที่คุณครูนำมาใช้มีความหลากหลาย ตามบริบทของนักเรียนแต่ละชั้น และความเหมาะสม ดังต่อไปนี้ การเรียนแบบ on hand คุณครูจัดทำใบงานใบกิจกรรม มีการนัดหมายนักเรียนมารับใบงานในทุกสัปดาห์ คุณครูมีหน้าที่ชี้แจงให้ทราบรายละเอียด เกี่ยวกับการจัดทำใบงานใบกิจกรรม จากนั้นเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ก็นัดหมายส่งในทุกสัปดาห์สำหรับการนับเวลาเรียนก็นับตามกิจกรรมที่ทำผ่านใบงานและใบกิจกรรม การเรียนผ่านออนไลน์ คุณครูแต่ละชั้นสร้างกลุ่มไลน์ประจำชั้น เพื่อใช้เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสาร มอบหมายงานให้นักเรียน การส่งคลิปวิดีโองานต่างๆ นอกจากนั้นยังมีการใช้ Facebook การสอนโดยใช้โปรแกรม Zoom Google Meet สื่อที่หลากหลายทางอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็น DLTV หรือ YouTube ทำให้เกิดความหลากหลายในการเรียนรู้
ติดตั้งแล้วสิ
คุณครูให้ความสำคัญ คำนึงถึงการมอบหมายงานการบ้านเฉพาะ ที่สำคัญจำเป็นเท่านั้น มอบหมายในปริมาณที่เหมาะสม ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติแบบนี้ทำให้การจัดการเรียนการสอนต้องปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสม ครู
นะครับซึ่งคนกลุ่มนี้ก็อยู่ในการ
ผู้ปกครอง ตลอดจนผู้อำนวยการ
ควบคุมกำกับดูแลนะครับในระหว่างที่พักอาศัยแล้วก็ท่อง
ต้องปรับเปลี่ยนบทบาทให้มากขึ้น โดยครูจะทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุน ส่งเสริม อำนวยความสะดวกเป็นผู้ประสานงานระหว่างครูกับผู้ปกครอง ให้สอดคล้อง เชื่อมโยงกับรูปแบบการเรียน ส่วนผู้ปกครอง เป็นส่วนที่สำคัญมากในการส่งเสริมการเรียนรู้และการวัดผลประเมินผล ให้คำปรึกษาแนะนำประสานงาน จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทางการเรียนรู้ และมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนมีหน้าที่ในการวางแผน สนับสนุน ส่งเสริมและอำนวยความสะดวกให้กับครูนักเรียนผู้ปกครองให้ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข คอยกำกับติดตามให้คำปรึกษา โดยไม่สร้างภาระให้กับคุณครู การวัดผลประเมินผล การนับเวลาเรียนให้สอดคล้องกับรูปแบบการเรียนรู้ที่ครูแต่ละชั้นได้กำหนด นับจากใบงานใบกิจกรรม หรือชิ้นงานที่นักเรียนได้ทำและส่งคุณครูตามกำหนดเวลา ใช้การวัดและประเมินการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยรับความร่วมมือระหว่างครูและผู้ปกครอง นอกจากนั้นก็ตรวจสอบจากใบงานใบกิจกรรมหรือชิ้นงานที่คุณครูมอบหมายให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติ สำหรับหลักฐานการจบของผู้เรียนหรือปพ.1 ในระดับชั้นป.6 การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET ก็เป็นไปตามความสมัครใจของผู้เรียนแต่ละคน และไม่นำผล O-NET มากรอกในระเบียนแสดงผลการเรียนหรือปพ.1 การทดสอบความสามารถด้านการอ่านหรือ RT ในระดับชั้นป.1 และการทดสอบความสามารถพื้นฐานด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์หรือ NT ชั้นป.3 ในปีการศึกษา 2564 นี้ ก็ให้เป็นไปตามความสมัครใจของผู้เรียนเหมือนกัน รายงานการจัดการเรียนการสอนของคุณครู ต่อผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น